โรงเรียนคาบที่ห้านะคะครูจะขึ้นรากที่สองนะคะแต่ก็เหมือนเดิมครูจะเฉลยแบบฝึกหัดที่ สองจุดสอง ก่อนนะคะที่ครูให้ทำข้อหนึ่งใหญ่ไป ข้อหนึ่งใหญ่มีจำนวนตรรกยะ แทบทุกข้อเลย นะมีอยู่ข้อเจ็ดเนี่ยข้อเจ็ด ข้อเจ็ดที่บอกว่า ข้อเจ็ด ข้อหนึ่งเป็นตรรกยะหนึ่งตรรกยะสองตรรกยะสามตรรกยะสี่ตรรกยะห้าตรรกยะหกตรรกยะเจ็ดอัตตรกยะเจ็ดเนี่ยสองจุดสี่สามหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามไปเรื่อยๆอันนี้เป็นอัตตรกยะเพราะตัวนี้ไม่ตะตัวนี้ไม่ใช่ทศนิยมซ้ำไม่ใช่ทศนิยมซ้ำนะคะ แล้วก็ข้อแปดเป็นตรรกยะข้อเก้าตรรกยะข้อสิบ ข้อสิบที่เป็นลบศูนย์จุดหนึ่งหก หกหกกี่ตัวสี่ตัวแล้วก็เจ็ดแล้วก็หกแปดหกเก้าอันนี้เป็นอัตตกยะเพราะว่า เขียนเป็นทศนิยมซ้ำไม่ได้หรือเขียนเป็นเศษส่วนไม่ได้นั่นเอง ทีนี้ข้อสองค่าไฟเฉลี่ยก็คือ เอ่อค่าไฟต่อปีเท่าไหร่หนึ่งสี่ศูนย์ห้าจุดห้าหนึ่งหนึ่งพันสี่ร้อย ห้าบาทห้าสิบเอ็ดสตางค์ใช่ไหมคะต่อปีต่อปีเพราะนั้นเดือนเท่าไหร่สิบสองหารเดือนละเดือนละประมาณประมาณหนึ่งร้อยโอ้ใช้น้อยมากนะหนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดหนึ่งสองห้า แปดสาม สามสาม อ่ะเพราะนั้นจำนวนนี้เขาถามว่าเป็น เป็นตรรกยะหรืออตรรกยะนักเรียนต้องตอบว่าเป็นอะไรคะตรรกยะเพราะว่าเป็นทศนิยมซ้ำเป็นทศนิยมซ้ำนะคะ เป็นอันว่าจบเรื่อง ตรรกยะและอตรรกยะครูจะขึ้นรากที่สองนะคะ รากที่สองครูขอใช้ชีทนี้วันอังคารนี้นักเรียนจะต้องไปรับหนังสือรับหนังสือนักเรียนก็จะได้ชีทชุดนี้ได้ชีทชุดนี้แต่ก็ไม่ซีเรียสครูจะยึดหนังสือนะคะชีทชุดนี้ครูจะหยิบขึ้นมาใช้เป็นบางครั้งบางเนื้อหา แต่ครูจะยึดหนังสือสำคัญที่สุดนะถ้าอันไหนที่ ครูไม่ได้ให้ทำนักเรียนก็ไปฝึกทำได้ในชีทนี้นะคะครูจะขึ้นรากที่สองแต่ชีทชุดนี้เขานำนำทางเรื่องรากที่สองดีกว่าในหนังสือ ครูก็เลยหยิบชีทชุดนี้ขึ้นมาคุยนะคะ รากที่สองให้นักเรียนดูตัวนี้นะให้นักเรียนดูตัวเหมือนกันจับมาคูณกันอย่างเช่นสี่เก้าเนี่ยอะไรคูณกันได้สี่เก้าก็คือเจ็ดคูณเจ็ด เจ็ดคูณเจ็ดเขียนเป็นเลขยกกำลังได้เป็นเจ็ดยกกำลังสองเขาเขียนเท่ากับเท่ากับแสดงว่ายังมีจำนวนอื่นอีกถูกไหมคะที่ได้ที่เหมือนกันที่ยกกำลังสองแล้วได้สี่เก้า นักเรียนคิด คิดคิดในใจและตอบมา ว่าตรงใจครูไหมนะ อีกสองจำนวนนั้นก็คือลบเจ็ดคูณด้วยลบเจ็ดนะคะลบคูณลบได้บวกเพราะนั้นเราสามารถเขียนเป็นลบเจ็ดยกกำลังสอง อ่ะหนึ่งร้อยล่ะพอพอสี่เก้าได้นักเรียนก็รู้แล้วทีนี้หนึ่งร้อยคืออะไรสิบยกกำลังสองหนึ่งร้อยคืออะไรคะลบสิบทั้งหมดยกกำลังสองอันนี้ก็คือสิบคูณสิบนะคะอันนี้ก็คือลบสิบคูณลบสิบนะคะอ่ะเช่นเดียวกันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก หนึ่งร้อยเก้าสิบหกก็อะไรคูณกันได้หนึ่งร้อยเก้าสิบหกล่ะเนี่ยก็ไปคิดเหมือนกันแบบเนี้ย นี้เขาบอกว่าในชีตนี้ในทางกลับกันเจ็ดยกกำลังสองได้สี่สิบเก้าและลบเจ็ดกำลังสองได้สี่สิบเก้าซึ่งในทางคณิตศาสตร์เรากล่าวว่าเจ็ดและลบเจ็ดเนี่ยเป็นรากที่สองของสี่สิบเก้านะคะ เจ็ดและลบเจ็ดเนี่ยเป็นรากที่สองของสี่สิบเก้า นะ นะเราเรียกเจ็ดเนี่ยว่าเป็นรากที่สองของสี่สิบเก้าและลบเจ็ด เจ็ดเนี่ยเป็นรากที่สองที่เป็นบวกนักเรียนเห็นไหมคะมีค่าบวกลบเจ็ดเนี่ยเป็นรากที่สองที่เป็นลบของสี่สิบเก้า เพราะฉะนั้นรากที่สองเราจะสรุปออกมาได้สองค่าคือค่าที่เป็นบวกและค่าที่เป็นลบเราจะใช้สัญลักษณ์นี้เราเรียกว่า สัญลักษณ์นี้อ่านว่ารากที่สอง เราจะหารากที่สองของจำนวนอะไรเราก็จำนวนนั้นใส่ไปในนี้เราอ่านว่ารากที่สองของสี่สิบเก้าและรากที่สองของสี่สิบเก้าถ้าเราใส่เครื่องหมายนี้ก็คือรากที่สองที่เป็นบวกแต่ถ้าใส่เครื่องหมายแล้วมีลบข้างหน้าอ่านว่ารากที่สองที่เป็นลบเพราะนั้นถ้าใส่เครื่องหมายนี้แล้วสี่สิบเก้าอ่ะอยู่ข้างในอ่านว่ารากที่สองที่เป็นบวกของสี่สิบเก้า และอ่านว่ารากที่สองที่เป็นลบของสี่สิบเก้านั่นคืออะไรความหมายคืออะไรก็คืออะไรที่ยกกำลังสองได้สี่สิบเก้าก็คือเจ็ดอะไรที่ยกกำลังสองได้สี่สิบเก้าก็คือเจ็ดเหมือนกันแต่พอเราเอาเครื่องหมายรากออกจะเห็นว่ามีลบก็เลยติดลบเจ็ดเพราะนั้นรากที่สองของสี่สิบเก้ามีสองค่าคือเจ็ดและลบเจ็ด นะนิยามนี้ในหนังสือมีนะคะในหนังสือมีนะคะนักเรียนดูในหนังสือได้นิยามนี้นะคะอยู่ในหนังสือ เดี๋ยววันอังคารนี้นักเรียนได้หนังสือก็คงจะดีขึ้นแล้วล่ะนะ นะหนังสือในรากที่สองเนี่ย รากที่สองนี่เขาอยู่ในนี้อยู่หน้านี้ เขาบอกว่า ถ้า a เป็นจำนวนจริงบวก รากที่สองของ a มีสองรากคือรากที่เป็น รากที่สองที่เป็นบวก กับซึ่งแขซึ่งเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ รากที่สองของ a และรากที่สองที่เป็นลบซึ่งเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ลบ square root a อาจถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ square root นะคะ รากที่สองนี่คือ square root ครูบางทีครูอาจจะใช้ทับศัพท์ว่า square root พูดสั้นๆก็คือ root a นะคะ นั้นถ้า a เท่ากับศูนย์รากที่สองของ a คือศูนย์ ศูนย์กับลบศูนย์มีค่าเท่ากันนะคะไม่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 ต้องเขียนอ่ะทีนี้ครูพูดต่อนะคะ ครูพูดต่อ ครูพูดต่อในในในชีตหน้านี้หน้าแปดนะคะ อ่ะ พูดต่อในชีตว่า จากที่ครูพูดมาเนี่ยนะเราดูตัวนี้นะเราดูตัวนี้ อันนี้ครูไม่ได้ให้ทำนะครูครูใช้สอนเพื่อว่าจะนักเรียนจะได้เข้าใจง่าย เขาบอกจำนวนต่อไปนี้เป็นรากที่สองของจำนวนใด ศูนย์เป็นรากที่สองของอะไรก็เป็นรากที่สองของศูนย์ เพราะศูนย์กำลังศูนย์คือศูนย์ หนึ่งเป็นรากที่สองของอะไร เป็นรากที่สองของหนึ่งเพราะอะไรคะเพราะหนึ่งกำลังสองเท่ากับหนึ่ง จริงๆแล้วก็ควรจะถามว่าหนึ่งเป็นรากที่สองที่เป็นบวกถูกไหมทางเรียนเข้าใจความหมายเมื่อกี้นะจริงๆอันนี้ต้องถามว่าหนึ่งเป็นรากที่สองที่เป็นบวกของอะไร นะคะหรือว่าลบสามเป็นรากที่สองที่เป็นลบของอะไรแต่พอบอกลบสามเป็นรากที่สองของอะไรนั่นก็คือลบสามเป็นรากที่สองของเก้า เพราะอะไรคะเพราะลบสามยกกำลังสองเท่ากับเก้าจริงๆคือลบสามเป็นรากที่สองที่เป็นลบ แต่ว่าแต่ว่าพอเรียนทั่วๆไปเนี่ยเขาจะไม่พูดว่ารากบวกรากลบเขาก็รู้กันว่าไอ้ลบสามเนี่ยเป็นรากลบของเก้านะสามเป็นรากที่เป็นบวกของเก้าหนึ่งเป็นรากที่เป็นบวกของหนึ่งและลบหนึ่งเป็นรากลบของหนึ่งเขาจะไม่พูดว่ารากบวกรากลบอ่าเป็นเป็นการละไว้แต่ต้องแต่เข้าใจตรงกันว่าเป็นอย่างนั้นนะที่เขาไม่เขียนว่ารากที่เป็นลบรากที่เป็นบวกเพราะว่า เข้าใจตรงกันว่ามันเป็นรากลบอืมนะคะสี่เป็นรากที่เป็นบวกนะคะสี่เป็นรากที่เป็นบวกหรือสี่เป็นรากที่สองของอะไรของสิบหกเพราะอะไรคะเพราะสี่ยกกำลังสองเท่ากับ สิบหก ทำนองเดียวกันมันเป็นเศษส่วนได้เศษหนึ่งส่วนสามเป็นรากรากนี่เป็นเศษส่วนเป็นตัวยมได้หมดนะคะเป็นรากที่สองของจำนวนใดก็เป็นรากที่สองของหนึ่งส่วนเก้าเพราะอะไรคะเพราะเศษหนึ่งส่วนสามทั้งหมดยกกำลังสองเราเรียนเลขยกกำลังเพื่อมาใช้นี่นะ หนึ่งกำลังสองหนึ่งสามสามเก้าได้หนึ่งส่วนเก้านะคะอันอันนี้คือ ครูพูดให้เห็นชัดอ่ะทีนี้ครูจะพูดมาถึงหน้านี้เดี๋ยวเวลานักเรียนไปทำแบบฝึกในหนังสือจะได้ง่ายขึ้นว่าเศษสองส่วนสามเป็นรากที่สองของอะไร นะเศษสองส่วนสามเป็นรากที่สองของจำนวนใด เศษสองส่วนสามเป็นรากที่สองของอะไรคะ บางคนรู้แล้วบางคนรู้แล้วบางคนยังไม่เข้าใจก็ฟังครูไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ สี่ส่วนเก้าเพราะอะไรคะเพราะสองส่วนสามทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับอะไรคะสี่ส่วนเก้า ศูนย์จุดสอง เป็นรากที่สองของจำนวนใด เป็นรากที่สองของจำนวนใด เป็นรากที่สองของอะไรคะเป็นรากที่สองของอะไรก็เอา ศูนย์จุดสอง ที่อาจตอบตรงนี้ก่อนก็ได้ ศูนย์จุดสอง ทั้งหมดยกกำลังสองได้เท่าไหร่ ได้ ศูนย์จุด ศูนย์สี่ ถูกไหมเพราะนั้น ศูนย์จุดสอง เนี่ยเป็นรากที่สองของ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง เป็นรากที่สองของใครอ่ะลองเอา ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง มายกกำลังสองสิคะ สิบเอ็ด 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 หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ถูกไหมคะหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ทศนิยมสี่ตำแหน่งเพราะนี่สองคูณสองครั้งก็สี่ตำแหน่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ก็คืออย่างนี้ เพราะนั้น ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง เป็นรากที่สองของ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองหนึ่ง เพราะ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ทั้งหมดกำลังสองคือตัวนี้ นักนักนักเรียนเริ่มเริ่มเริ่มเข้าใจยัง รูทเจ็ดเป็นรากที่สองของจำนวนใด อ่ะ อันอันอันนี้เรียนตรงนี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวพอเราไปเรียนรากที่สองเรียนสมบัติรากที่สองแล้วจะเข้าใจยิ่งขึ้น อ่ะครูจะเขียนนี้นะรูทเจ็ดเนี่ยรูทเจ็ดเนี่ยยกกำลังสองเนี่ยได้เท่าไหร่ นะคะ รูทเจ็ดยกกำลังสองได้เท่าไหร่ค่ะครูอธิบายเพิ่มเติมรูทเจ็ดยกกำลังสองครูเขียนละเอียดนะรูทเจ็ดกำลังสองคือรูทของอะไรคะ รูทเจ็ดกำลังสองคืออะไร รูทเจ็ดยกกำลังสอง ก็คือ ก็คือรูทของ เจ็ดคูณเจ็ดถูกไหมคะรูทเจ็ดคูณเจ็ดก็คือรูทของสี่สิบเก้า นะ รูทเจ็ดคูณรูทเจ็ด รูทของสี่สิบเก้าคืออะไร รูทของสี่สิบเก้าคือคืออะไรคือเจ็ด ถูกไหม ก็คือเจ็ดยกกำลังสองตามนิยามนะ รูทของสี่สิบเก้าจำนวนอะไรยกกำลังสองแล้วเท่ากับสี่สิบเก้าก็คือเจ็ดยกกำลังสองเท่ากับสี่สิบเก้าถูกไหมคะเพราะฉะนั้นรากที่รูทเจ็ดเนี่ยเป็นรากที่สองของอะไรรากที่สองของเจ็ด เดี๋ยว ไอ้ที่ติดรูทสองข้อนี้นะไอ้ติดรูทสองข้อนี้นะ ครูจะมาย้ำอีกครั้งหนึ่งก็ตอนที่เราเรียน การคูณรากที่สองนะคะเพราะว่า เราจะค่อยๆย้ำไปแต่ตอนนี้นักเรียนรู้ว่า รูทเจ็ดเนี่ยเป็นรากที่สองของเจ็ดเพราะไอ้เจ้ารูทเจ็ดยกกำลังสองเนี่ยมีค่าเท่ากับเจ็ดนะรูทเจ็ดยกกำลังสองเนี่ยมีค่าเท่ากับเจ็ดเช่นเดียวกันลบ รูทสองส่วนเก้าทั้งหมดยกไปไม่ใช่ ผิดผิดผิดต้องมาช่องนี้นะคะ ลบรูทสองส่วนเก้าทั้งหมดยกกำลังสองจะเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับสองส่วนเก้า เพราะฉะนั้น อันนี้ขออนุญาตกาทิ้งนะคะอนุญาตกาทิ้งเพราะนั้นรูท ลบรูทสองส่วนเก้าเป็นรากที่สองของอะไรเป็นรากที่สองของ สองส่วนเก้า เดี๋ยวนักเรียนได้ชีทแล้วนักเรียนค่อยไปลงนะคะ วันอังคารนักเรียนจะได้ชีทตอนไหนเนาะนักเรียนจะเรียนกับครูอีกใน ในคาบตอนรู้สึกตอนบ่ายมั้งคะ ตอนบ่ายแต่ว่าตอนที่นักเรียน ยังยังไม่ได้นี้ครูสอนตรงนี้ไปก่อนแล้วนักเรียนก็ค่อยไปลอกลงชีทนะคะ เดี๋ยวคาบถัดไปโน้นครูอาจจะใช้ชีทบ้างเรียนก็ทำในชีทบ้างอะไรอย่างนี้นะ แต่ยังไม่ได้นี่ครูสอนไปอันนี้ก่อนแล้วครูให้แบบหัดในหนังสือนะคะ ทีนี้ อ่ะ ทีนี้เรามาดูซิว่าแบบหัดของครูเป็นไงอ่ะจงหารากที่สองอ่ะ อ่ะไปตรงนี้ก่อนนะครูไปข้อสองอีกข้อหนึ่งจำนวนใดบ้างเป็นรากที่สองของแต่ละจำนวนอ่ะ หนึ่งลบหนึ่งเป็นรากที่สองของหนึ่งอันนี้เป็นรากบวกรากลบใช่ไหมคะอันนี้จำนวนอะไรเป็นรากที่สองของเก้าคำตอบคือสามลบสาม รากที่สองของห้าของยี่สิบห้าก็คือ ห้าลบห้า หนึ่งร้อยสิบ ลบสิบอ่านักเรียนเริ่ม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 เก่งขึ้นใช่ไหมคะ รากที่สองของหนึ่งจุดสองหนึ่งคืออะไรคูณกันสองตัวได้หนึ่งจุดสองหนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ดก็เป็นหนึ่งจุดหนึ่งกับลบหนึ่งจุดหนึ่งอ่าตัวนี้คือตัวที่ยกกำลังสองมาแล้วก็คือตัวตัวตรงเนี้ยยกกำลังสอง อะไรที่ยกกำลังสองแล้วได้สิบหกก็คือสี่แต่ตัวยมสี่ตำแหน่งก็ต้องเป็น ศูนย์จุดสี่ กับลบ ศูนย์จุดสี่ นะคะ อ่ะสี่สิบเก้า สี่สิบเก้าเป็น ศูนย์จุดเจ็ด กับลบ ศูนย์จุดเจ็ด อ่ะรากที่สองของหนึ่งส่วนสี่คืออะไร คืออะไรหนึ่งส่วนสองกับลบหนึ่งส่วนสองทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆสิบหก สอง สี่ส่วนสิบหกก็สองส่วนสี่กับลบสองส่วนสี่นักเรียนจะเป็นอย่างต่ำเป็นหนึ่งส่วนสองก็ได้ อ่ะเก้าส่วนยี่สิบห้าก็คือสามส่วนห้ากับลบสามส่วนห้า เพราะนั้นถ้ารากที่สองเนี่ยจำนวนเหล่านี้เป็นรากที่สองของจำนวนนี้ก็คือต้องมีทั้งบวกทั้งลบ เอาละทีนี้ครูจะให้แบบหัดตรงนี้นะคะแบบหัดที่นักเรียนจะต้องส่งท้ายคาบเนี่ยนะคือแบบหัด สองจุดหนึ่ง กเอาแค่ข้อหนึ่งพอ เอาแค่ข้อหนึ่งพอจงหารากที่สองจำนวนต่อไปนี้ก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบหกนักเรียนก็ดูอะไรยกกำลังสองแล้วได้หนึ่งร้อยเก้าสิบหกบ้าง นักเรียนต้องใช้คำว่าตอบนะคะตอบมาต้องมีสองค่าถูกไหมคะนักเรียนตอบมีอะไรกับอะไรเนี่ยนะนักเรียนอย่าใช้คำว่าเท่ากับครูรับไม่ได้นะเพราะว่าเท่ากับไม่ได้ เท่ากับไม่ได้ อ่ะ เท่ากับเนี่ย ไม่ได้เท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะคะ เช่นเช่นเช่นครูถามว่าเช่นครูถามว่า รากที่สองของรากที่สองของยี่สิบห้าคืออะไร นักเรียนจะเขียนว่ายี่สิบห้าเท่ากับห้าและก็ลบห้าอย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้นะคะไม่เท่านะคะแต่นักเรียนต้องเขียนว่าเอาคำคำถามคือรากที่สองของยี่สิบห้าคืออะไรนักเรียนก็เขียน ตอบ ห้าลบห้าแต่ถ้าใครขยันก็บอกอ่ะ รากที่สองของ อ่ะ ยี่สิบห้าคือ ห้าและ ลบห้าอันนี้ดีที่สุด นะแต่ตอบนี้ไม่เอาไม่เอาใช้คำว่าเท่ากับไม่เอานักเรียนจะใช้เท่ากับเท่ากับไม่เอาแต่ถ้านักเรียนจะบอกว่า รากที่สองของหนึ่งร้อยเก้าสิบหกคือรากที่สองของเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าดีมากตอบมาสองคำตอบแต่นักเรียนแบบ ขยันน้อยหน่อยนึงตอบตอบตอบ นะ ก็ก็เอาที่นักเรียนสะดวก โอเคนะคะ